สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกท่านเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็มา เปลี่ยนของแต่งกันเล็กน้อยนะครับ พอดีผม จะเปลี่ยน รอก Stradic นะครับ Stradic FL C สามพัน นะครับ ผมจะเปลี่ยน knob นะครับ knob นี่นะครับ knob ของเดิมเนี่ยมันเป็นแบนๆมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น knob แต่งนะครับของ Gomex นะครับ Gomexus นะครับผมอ่านะครับ ก็ นี่ครับ สำหรับนะครับ Daiwa นะครับ แล้วก็ Shimano นะครับ นะครับ ก็เป็นแขน อ่ะก็เป็นแขนอ่าก็เป็น knob นะครับ knob แต่งนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ผมตัวนี้นะครับอ่ะนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมข้างในนะครับ ก็ให้เป็นตัว knob มา knob เป็นอลูนะครับอลูมิเนียมนะครับ anodize นะครับ anodize สีดำนะครับดำเงาแล้วก็ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร่องสำหรับอ่าไว้ให้เอาน็อตตัวนี้นะครับ ขันนะครับ เดี๋ยวดูดูข้างในก่อนนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับเขาให้อะไรอะไรเรามาบ้างนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นคู่มือนะครับ เนี่ยครับ ให้มีโอลิงมาสองเส้นนะครับโอลิงนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหวนซิมแหวนรองนะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เขาให้เป็นประแจมาด้วยนะครับ ประแจเพื่อที่จะขันฝานะครับ ฝา knob ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ขันแล้วปุ๊บมันจะหมุนได้นะครับ อ่านะครับ เพื่อขัน knob ออกมานะครับ ฝา knob นะครับ ขันฝา knob ออกมานะครับ อ่ะ นี่ครับแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุกยางนะครับแอบปิดไว้นะครับ น้ำหนัก knob นะครับ เดี๋ยวผมชั่งก่อนนะ สิบสองจุดสาม กรัมนะครับ ก็ตีว่า สิบสอง กรัมนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าจุกยางนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาให้เป็นอะไหล่มานะครับ จุกยางให้อะไหล่เป็นยางโอลิงนะครับ ยางโอลิงโทษนะครับ ให้ยางโอลิงอะไหล่มาสองเส้นนะครับ แต่ว่าที่ตัวฝาเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งเส้นนะครับ เนี่ยครับ ตัวฝามันมีอยู่แล้วนะครับ จุดตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนกันนะครับ ผมของเดิมนะครับ ของเดิม เดี๋ยวผมต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะครับ ของเดิม Shimano นะครับ Shimano knob เดิม น็อบเดิมก็ไม่ได้เป็นลูกปืนนะครับเป็นพุทธนะครับ อ๋อเขาให้ลูกปืนมาหนึ่งฝั่งนะครับเนี่ยฝั่งนี้นะครับ มีลูกปืนมาให้นะครับของ Shimano นะครับ ลูกปืนแท้นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีแล้ว ของเดิมนะครับ ของเดิมน้ำหนักหนอบ สี่จุดหก กรัมนะครับอ่านะครับ ก็ น้ำหนักตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ สิบสองนะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณแปดนะครับ แต่ก็เป็นหนอบแต่งเป็นโลหะนะครับตัวนี้เป็นของเดิมมันเป็นยางนะครับ ใส่หนอบกันนะครับ ใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะต้องลองบูทลองอะไรหรือเปล่านะครับ มองเห็นไหมครับใส่ได้พอดีนะครับเดี๋ยวแต่ผมต้องต้องลองขันน็อตดูก่อนนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่านะอ่าครับโอเคครับพอดีเลยเดี๋ยวลองประกอบใส่กลับดูนะครับใส่ตัวจุกยางเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าเขาน่าจะกันน้ำด้วยนะครับเป็นจุกยางกันน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ฝา แล้วก็ขัน อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ใส่ได้พอดีนะครับอ่า ขยับไหมมีขยับนิดเดียวนะครับน้อยมากนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูประกอบตอนเสร็จกันนะครับว่าเป็นมันจะสมส่วนกับรอกเบอร์ สามพัน ไหมนะครับ โอเคเลยนะ โอเคเลยครับโอเคเลยสำหรับผมนะครับ ไม่หนอบไม่ ไม่ลึกอ่าไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ถ้าจากเดิม จากเดิมมันก็ยื่นออกมาประมาณ มันยื่นจากของเดิมออกมาประมาณผมว่าน่าจะประมาณประมาณเกือบเกือบเซนนะครับนะครับเกือบเกือบเซนแต่ว่าก็ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นภาระไม่ได้เป็นรู้สึกว่ามันติดขัดอะไรเพิ่มเติมมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันได้การจับ ที่มันกระชับขึ้นนะครับ อ่านะครับก็จับได้กระชับขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ สวยเลย <laughs> นะครับให้ดูชัดๆนะครับ อ่านะครับ อ่านะครับดูด้านล่างก็ได้ นะครับประมาณนี้นะครับ อยู่ในมือนะครับ กำลังดีนะครับสำหรับงานแคสชายฝั่งนะครับ งานไลจิกนะครับ กำลังดีเลย อ่ะโอเคนะครับก็จะประมาณเท่านี้นะครับก็มาเปลี่ยนหนอบเล่นกันนะครับกับรอก Stradic เบอร์ สามพัน นะครับ ก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็ไปลองสั่งซื้อกันมาเล่นได้นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ